หลังจากตำรอบแรกก็เอาน้ำยังใส่บ้างหันน้ำเปล่าๆนี่บ่
น้ำเปล่าค่ะ
หมักน้ำ เพื่อบ่ให้มันแห้งบ่เรื่องใดก็
เพื่อให้ไม่ให้เม็ดขาดให้เม็ดเป็นเลี้ยว
อ๋อ
จ้ะ
บ่มันขาด
อะไรเป็นไง
แล้วขบเคลื่อนขบเคลื่อนขบเคลื่อนเบาก่อน
มันสิเห็นหอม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 
อืมแล้วพอมันเปลี่ยนเร็วนุ่มพร้อมนะ
อืม
อืม
นะครับสีสันพี่น้อง
อืม
สีสัน
กินรสจะเป็นยังไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี อีสานบ้านทุ่ง Channel ทุกผู้ทุกคนครับ เมื่อนี้ โอกาสดีครับเดี๋ยวมาเยือนบ้านนายอครับอีกครั้งหนึ่ง หลังจากผมมาทุกปีแหละ แต่ปีนี้มาเร็วกว่าปกติปกติสมาเดือนตุลาครับหลังจากออกพรรษาแล้ว ชาวบ้านก็สิเริ่มเฮ็ดข้าวเม่ากันแทบทุกหลังคาเรือนครับ แต่เมื่อนี้กับมีอยู่ครับ กับพอมีอยู่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับว่าวิธีการเฮ็ด ข้าวเม่าเฮ็ดแนวใดตำแบบใดฟัดแบบใด นะครับ ขั้นตอน เฮ็ดแนวใดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับ ไปครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านนายอแล้วครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้อง ว่า เขาเฮ็ดเจ้าเฮ็ดแบบใดแน่ นี่นะครับหลังนี้ก็แม่น นี่ครับ บ้านนี่ก็เตรียมพร้อมครับแต่ยังบ่เฮ็ด เป็นบ้าน กึ่งโบราณนิดนึงครับ วันนี้เราจะพาเลาะไปครับ เลาะไปเรื่อยๆ นี่ครับเป็นหลังหนึ่งครับ วิธีคั่วข้าวเม่า แบบสมัยใหม่ คือในใช้น้ำน้ำบ่ครับนี่ทั้งไหน
ว่าจ้ะหนึ่งจ้ะ
อ๋อหนึ่ง คือเป็นที่เปียก
หนึ่งซุปสักอย่าง
ๆอืมหนึ่งซุปก่อน อันนี้แห้งแล้ว
จ้ะอะไรที่เอาจ้ะ
หมอก็เสียเอา อันนี้ครับ เบิ้งครับเชื้อเพลิงใช้อะไรทำ นี่ครับใส่ฟืนครับ เปียกไหม ตัวครับนี่คุณแม่ยังเนาะครับนี่
แม่กบจ้ะ
แม่กบเนาะครับนี่ครับ กำลังคั่วข้าวเม่าครับ นี่ครับ ฟืนต้นใหญ่ครับพี่น้อง กับคุณแม่กบ อันนี้อันนี้เตาหนึ่งครับ หนึ่งเสร็จแล้ว เตานึ่งเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นการขั่ว นี่ครับหนึ่งเสร็จแล้วก็มาขั่วแบบนี้ ขั่วเสร็จแล้วปุ๊บก็มาตากแบบนี้ ต่อไปก็เป็นการตำ นี่ครับโคกม่องครับ เดี๋ยวรอสักครู่ก็จะได้เห็นครับว่าตำยังไง นี่ครับ จากคนตำ ต่อไปเนี่ยก็เป็นการ ใส่เครื่องครับใส่มอเตอร์ นี่ครับ นี่ครับ ธุรกิจครัวเรือน อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งบ้านหลังอื่นต่อกันครับ อ่ะไปครับ นี่ครับบ้านหลังหนึ่งครับ ตอนนี้กำลังคั่ว อันนี้ออกแล้วว่าหันบ่ ตะกี้ใส่ข้นครับ เดี๋ยวนี้ข้นบ่ต้อง ใช้อุปกรณ์ แบบนี้ครับ ใส่เพื่อให้เขียว อันนี้อันที่สองหมอที่สาม
รอบสองนี่แหละจ้ะ
อ๋อ อ่ะนี่ครับพี่น้องมาเบิ้งครับ บ้านหลังนี้มาไทยสองสามรอบแล้วครับตรงนี้ นี่ครับกำลังขัวครับเดี๋ยวสักครู่เสด็จครับวิธีการตำการฟัด เพิ่นว่าปีนี้พัฒนาขึ้นมาอีกครับ พัฒนาโดยที่บ่ต้องฟัดครับนี่ครับมีเครื่องทุ่นแรง นี่ครับมีเครื่องทุ่นแรง นี่ครับมีเครื่องทุ่นแรงตัวนี้ บ่ต้องฟัดครับ ก็คือใส่ถุงได้เรียบร้อยเลย เอามาถามเบิ้งครับพี่น้องว่าให้ได้ใดนั่น ติดตามตอนต่อไป สักครู่ครับตอนนี้กำลังขัวอยู่ อ่ะสักครู่จะเบิ่งการตำครับพี่น้อง ไปเบิ้งครับครับตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านของคุณพี่ยังวะครับนี่
ออนอุมา
อนุมานะฮะ
ออนอุมา
ที่ผมมาถ่ายอยู่สามนี่ปีที่สามครับนี่ เป็นไงตอบรับดีปะ
<laughs> ดีจ้ะ
มีแฟนคลับมาเสือแล้วบนอตอนนี้
ตอนนี้บ่
ครับ
โอ้มื้อนี้จองเต็มเลยบ่เหลือจักโลเลยมื้อนี้
เต็ม อ๋อ
จ้ะ
หลังจากปีกาปีก่อนลง YouTube แล้วเป็นไงเนาะ
กะกะโอเคจ้ะ <laughs> ก็ได้เรื่อยๆหึ
ยังยังนี่ แม่นยังเฮ็ดอยู่นี่
ใบอ้อยจ้า
ใบอ้อย
ใบอ้อย
ใส่ใส่เป็นหยัง
เอาเอาใบเอาใบอ้อยมาตำใส่ให้มันเป็นสีเขียว
มันเป็นสีเขียว
บ่ระคายปาก
อ๋อ
แต่เป็นสีธรรมชาติ
บ่ใส่ใบเตยติ
บ่บ่ใส่จ้ะถ้าถ้าใบเตยมันสิเฮ็ดให้บูด
อ๋อใบเตยบูด
จ้า
ก็เลยใส่ใบอ้อยแทน
จ้าใส่ใบอ้อย
ใบอ้อยบ่บูดบ่
สมัยแต่ก่อนเขาเจ้าใส่อันใบใบข้าวแต่ว่าใบข้าวมันสิเฮ็ดให้คายปาก
อ๋อใบข่อยค่ายปาก
จ้ามันสิกินบ่แซ่บแยะ
อืม
แต่ถ้าใบอ้อยน่ะมันปกติ ข้าวเรานิ่มมันก็นิ่มไปนำข้าว
คือบ่ใส่ทั้งกานไปโลด
ฮะ
คือบ่ใส่ทั้งแกนไปโลด
ใส่แกนบ่ได้เพราะแกนมันแข็ง
เอามันแข็ง
จ้า แกนต้องเอาถิ่ม อืม
นี่ครับเคล็ดลับในการตำข้าวเม่าใส่ใบอ้อยเพื่อให้ยังก่อน
อ่า บะ ข้าวเม่าสีเขียว
ให้ข้าวสีเขียว
เป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
อืม เคล็ดลับ
เคล็ดลับง่ายๆ
ง่ายๆข้าวเม่าก็ต้องเอาข้าวเม่าอ่อน
ข้าวเมาอ่อนๆติ
ๆจ้าข้าวข้าวน้ำนมข้าว
เอาน้ำนมเข้า
จ้า ถ้าถ้ารีบเกินไปก็เฮ็ดข้าวเม่าบ่ได้
อืม
อ่าต้องเอาข้าวเม่ามาลอยน้ำ ลอยน้ำแล้ว ลอยน้ำแล้วมันก็สิฟูขึ้นเราก็เอาตัวที่ลอยขึ้น ออก
เฮาไปเกี่ยวแต่จักโมงเนาะครับเกี่ยวข้าวนี่
ไปเกี่ยวแต่ตีสองมานี่
เกี่ยวตีสอง
จ้า มาหกโมงเช้า
เกี่ยวตีสองมาหกโมงเช้า
จ้าเกี่ยวคนเดียว
เอ่อมันต่างกันจั่งใดน้อระหว่างเกี่ยวดึกๆกับเกี่ยวยามวันนี่มันต่างกันบ่
ต่าง ถ้าถ้าเราเกี่ยวตอนแลงข้าวเม่าเราก็แล้วเรามาเฮ็ดมื้อใหม่ข้าวเม่ามันก็สิบ่หวาน
อ๋อมันบ่หวาน
มันสิบ่ได้รสชาติ แต่ถ้าเราเกี่ยวมื้อต่อมื้อข้าวเม่าก็สิมีรสชาติหวานนิ่ม
อืม
มันสิบ่คือกัน
อ๋อต้องเกี่ยวแต่ตีสอง
จ้ะตื่นตีสองบางคนตีหนึ่งตีสองไป
ตามเสร็จแล้วจักโมงเนาะครับบัดนี้
พู้นแหล้วห้าโมงแลงหกโมงแลงพู้นแหละ
ฮะ โอ้แสดงว่านอนก็บ่กี่ชั่วโมงตั่วซั้นน่ะ
แม่น
นอนตอนค่ำเนาะ
เนาะ
เที่ยงคืนก็เที่ยงคืนก็ตื่นแล้ว
<laughs> แม่นเวียกหลายอีกเด้ <laughs> หาเฮ็ดข้าวเม่าแล้วต้องไปตัดหญ้าให้งัวนำเด้อนี่
<laughs> ไอ้เอาตัดหญ้าให้งัวเลี้ยงงัวอีก
อืมงัวยี่สิบตัว
ไอ้ผลตอบรับจั่งใดยอดขายปีกายเป็นจั่งดีบ่
ก็โอเค
เดือนหนึ่งปีหนึ่งหลายปานใดน้อถ้าเรารวมยอดๆตัวเลขกลมๆ
รวมปีหนึ่งหกเจ็ดหมื่น
หกเจ็ดหมื่น
จ้ะ
เกือบแสนน่ะเนาะเฮาเฮ็ดจักเฮาเฮ็ดจักเดือนเนาะ
ข้าวข้าวก็เบิดหลายเด้
อ๋อข้าวเบิดหลาย
ข้าวก็เบิดเป็นทงเด้
อ๋อ
พอได้พอได้เงินมาจ่ายค่ารถไถค่าค่ารถเกี่ยว
อืม อันนี้เฉพาะข้าวเม่าอย่างเดียวเนาะแนวอื่นอีก
บ่มี
เราเฮ็ดข้าวเม่าเฮ็ดจักเดือนเนาะครับ
แค่ข้าวเม่าก็ประมาณเดือนเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มกลางกันยาไปถึงตุลาถึงพฤศจิกา
เดือน เริ่มเดือน พฤศจิกาสามเดือน
บ่ฮอดพฤศจิกาก็ประมาณฮอดวันที่สิบห้าที่เบิด
สอง ก็เท่ากับประมาณประมาณสองเดือน
จ้าสองเดือน
สองเดือนก็ได้เจ็ดแปดหมื่นก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะก็ตกถัวเฉลี่ยเดือนละสามหมื่นเนาะ
หกหมื่นเนาะ จ้า
สามหมื่นกว่าบาทก็ถือว่า
ต้องต้องต้อง speed ตัวเองเด้จั่งได้
อ๋อ
ถ้าบ่ speed ตัวเองก็คือบ่ได้แล้วแต่เราเฮ็ดข้าวเม่าได้หั้นนะ
อ่าอันนี้เฮ็ดสองคนบ่ครับนี่
เฮ็ดสองคนค่ะ
สองคน
จ้า
แบ่งแล้วได้ผู้ละสามหมื่นสี่หมื่นผู้ละสี่หมื่น
ได้ผู้ละสามหมื่นพอได้ใช้หนี้
<laughs>
พอได้จ่ายจ่ายค่ามัน
เอาก็แสดงก็แสดง
เอาเอามันยามมันหั้นนะเฮ็ดนะ
ก็แสดงว่าดีกว่าเฮ็ดนาขายข้าวต่อเนาะแม่นบ่
แม่นแม่นแล้วเพราะว่าเฮ็ดนะ
ประมาณจักไร่เนาะข้าวนี่
ฮะ
ประมาณจักไร่
เฮ็ดข้าวเม่าประมาณสี่ไร่เฮ็ดข้าวเม่าเต็มที่เด้
สี่ไร่
จ้าปีหนึ่งสี่ไร่
สี่ไร่ไร่ละสองหมื่นกว่าบาท
สี่สี่ไร่
อือฮึถัวเฉลี่ยประมาณไร่ละสองหมื่นกว่าบาท
อืม ตีไปไร่ละสองหมื่นเนาะ
อืมสองหมื่นกว่าบาท
จ้าเขาเว้าหลายเขาพอเวอร์ <laughs> แต่บางคนเขาเฮ็ดได้ได้ปีละแสนเด้อืมสองเดือนนี่
จาก <laughs> เฮ็ด อ๋อหมายถึงว่าไอ้
แต่ว่าแต่ว่าคือทุกข่อยนี่ตามคือทุกข่อยเป็นคนเฮ็ดไปเรื่อยๆนะตัวเพิ่นยาก
อืมบ่ฟ้าวบ่เร่งเนาะอืม
ไปตามยาก
อือฮึเราก็เฮ็ดแนวเฮ็ดแนวอื่นนำ
แม่น เฮ็ดแนวอื่นนำ
อะฮะ
ตามยากเลี้ยงลูกนำ
ครับอ่ะนี่ครับต่อไปก็เป็นการ
เวียกเยอะ
นี่ครับเพิ่นขัวแล้วก็สินี่ครับตากแบบนี้
ถอดออกเลยป่ะนี่
อันนี้ครับเดี๋ยวสิเห็นครับนี่เพิ่นบ่ฟัดคือตะกี้แล้วอันนี้เป็นหยังเนาะบัดนี้
โอ้ยยานแต่ไฟดูดแหละ
ตำลองก่อนลงครกใหญ่
อ๋อลองอ๋อลองเบิ่ง
ลอง
อ๋อ
ก่อนลงครกจริง
ครับ นะครับอันนี้เป็นการทดลอง ว่าจะเป็นข้าวเม่าหรือเป็นขี้แมวจี
อืมถ้าเป็นขี้แมวก็กลับไปครัวใหม่ครับ
อืม
ถ้าถ้ามันได้แบบนี้ก็ตำได้ครับ
จำได้เลยเห็นบ่
อืมตำลงครกใหญ่ได้
อ๋อฮะ
แต่แต่ถ้าไปตำมันห้อนมันก็จะเป็นขี้แมวของเราได้ต้องตากให้เย็นสักหน่อยที่ตากห้องเดือนเอื้อกันเลย
อ่ะ ต่อไปก็เป็นการ ตำครับ นี่ครับ
ตาไม่อยู่
ตอนขัวขัวไปน้ำตำไปน้ำเนี่ยครับ
นี่แค่หัดแหละ
เศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อคือหม้อน้อยใช่สะ
เพียงกันสองครอบครัวครับสองผัวเมีย
เนี่ยลูกอีกสามปี
มีหลานมาซอยน้ำบ่เนาะ
หลานก็อีกคนนึงครับ
ท่านมาท่านมาอันบ่
ทำมาผมฝากเขาเลี้ยงอยู่
อ๋อ
ลูกเขามันฝากเขาเลี้ยงลูกน้อยสองขวบ
ครับ อ่า นี่ขั้นตอน ของการเตรียม พร้อมตำ
โอ้ตาม
เฮ็ดหยังล่ะนี่
หยอดน้ำมัน
อ๋อมีน้ำมันอีก
ใช่น้ำมันเครื่อง
ถ้าบ่ใส่น้ำมันเป็นหยังมันดังบ่
มันดัง มันสิเฮ็ดให้เราลื่น
อ๋อมันเฮ็ดให้สึกไว
โขกมัน อ่าโขกมันสิบ่เสียง่ายถ้าเราใส่
อ๋อ ใส่น้ำมันได้น้ำมันดำน้ำมันเครื่องเก่าล่ะ
น้ำมันเครื่องเก่า
ขั้นตอนการดูแลเครื่องก่อนนะครับ
นะฮะ
เป็นหยอดน้ำมันเครื่องให้มันลื่นนะครับบ่ให้ไหม้เสียหายง่ายนะครับ
ตำข้าวเม่าแบบ
ลำละพันบ่ได้นี่ แม่โขก แพงก็ได้
อันลำตัวใด
ลำละพัน
ลำตัวใดใส่ลำ
เนี่ย แม่โขกเนี่ยอันละพัน
อันละพัน
พันหนึ่งพันหนึ่ง ไม่ยั้งนี่ครับ
ไม่จิก
ไม่จิกนี่บ่
แม่
เอาลงยูทูบดูกันนะ
แม่กี้กี้มาลง YouTube
เพื่อนไทยเพื่อนมาลงยูทูบเนี่ย
ธรรมดา
มันต้องได้ปลูกเขาลายเลยแบบนี้
ต่อยอดให้เนาะ ก็คือมันก็หมุนอยู่แล้ว
สงสัยเข่าเป็นร้อยไร่บ่ได้แบบนั้นสิเอาสิ่งของ มัน
ต้องยอดเอาเลย
อ้าว
เลย
โอ้เด้อปากได้ไงได้นี่ ถ้าคนอยู่ไกล
เวลาเวลามันตาย
มัน
รอบสองครับ
มันเคยมันเคยไม่พายปิววิวแบบนี้เด้ แต่ที่เขาเห็นเป็น แต่นี่เขาบ่เห็นดอกบ่ถึกดอก
รอบสองครับ
รอบสองตามครับ
อันนี้รอบสองตามรอบหนึ่งประมาณสิบนาทีครับ ประมาณสิบนาที
นะครับสิ่งที่เอาลงไปให้เป็นสีเขียวก็คือใบอ้อย
กระเดื่องคู่
ใบอ้อยจากธรรมชาติ
ไม่ย้อมสี ของที่ เราใส่ไปเรื่อย
ใส่ใบอ่อนไปยังก่อ
สีเขียว
มันสีเขียว
ย้อมสี
เขียวธรรมชาติ
เขียวธรรมชาติ บ่มี
ไอ้ฝั่งนั้นของเขาเป้าบ่นั่นน่ะ
ได้
เอาแกบใส่ไว้ซื่อ
กันโคกพัง
กันครกพัง
อ่า ถ้าเขามีมือข้างหนึ่งก็ดีอยู่อย่าง
เฮาคือบ่ค้ำไว้คั่นน่ะ
ข้ามบ่ได้
ทำบ่ได้บ่ทำเองบ่ได้
ถ้าข้ามแล้ว
อ๋อบ่ได้บ่ได้บ่ได้
หก หก
ค้ำค้ำบ่ได้เพราะตอนนั้นมันได้มันมีกระเดื่องอยู่นั่นน่ะ
ทำก็ทำ
อืมข้ามมันก็คือดึงขึ้นราคาไปเลย ทำแม่มันแค่คำนะบ้านที่ผู้หญิงแกสูง หลายมันพันเป็นก้อนกัน
ใส่ใส่คือใส่ตลอดสองมันบ่รอบสามบ่ได้ใส่บ่
ใส่รอบสองรอบสามไม่ได้ใส่ รอบสามตามห้าสิบบาทเอาเลยถ้าเขาเห็นว่ามันออกเขียวแล้ว
ก็มีการ
อะไรบอก เราเรามันผักกว่าพี่กายตรงที่ว่าเขาใส่โกนไม้นะเขาใส่โกนไม้แล้วเราฝักง่ายกว่า เขาเมามันก็บอก เย็นแต่ถ้ามันถือโคกตามทำเหมือนเรื่องบัตรบัตรเช้านะจับมือมันสิฮ้อน มันจะเห็นแห่งเขาเมาเขาอ่อนแต่โคกดินน่ะมันจะเย็น มันจะเห็นแห่งเขาเมาเขาจะแข็ง
ครกใหม่ก็ครกปูนต่างจังได๋ก่อน
ต่างกันตรงที่ว่าถ้าโคกไม้เขาตามนี่มันจะมีความฮ้อน
อืม
ของเขาเมามันสิฮ้อนแต่ถ้าจับมือเดียว
ห่อนไม่ได้โต
ฮ้อนไปในตัว
แต่ครกครกปูน
แต่ถ้าโคกดินนี่มันสิบ่ฮ้อนมันสิเย็น
อืม
เออบ้านนี้คอยคอยกับเพิ่งเพิ่งนี่แหละหกเขาคิดว่าหกนี่มันมันจะเป็นเม็ดกากๆกว่า มันจะเม็ดงามกว่า เห็นไหมมันจะเป็นเม็ดกากๆงามกว่า
เอาตำจักรอบสามรอบเป็นบ่
สามจ้ะอันนี้รอบสองแล้ว
นี่รอบสอง
สิตามให้เจ้าเบิกมาสามรอบเลย แต่ของตัวนั้นพอเขาตำแหลกรอบสุดท้ายเขาก็
เอาจับก่อนนะ
เขาก็เหลือหน่อย
คนที่นั่ง
เออคืออยู่
อ๋อ
ทำไงเสื้อผ้าคือ
นะ
ไม่ใส่
โอ้เฮ็ดคืออยู่แต่ละเนาะ
เรียบร้อยดิ
แอดมินเปลี่ยนอาชีพแล้วเด้อครับ
มาอันนี้ฝึกงาน อ่ะนะครับ
รอบที่สอง อืม สวยงามมาก
เริ่ม
งามแบบธรรมชาติ
ใกล้แล้วใกล้จะได้กินละ
หอมหอม นี่นะ นุ่มพ่อนุ่ม
อืม มันสิเห็นหอมหอมหอมอ่อน
อืมเดี๋ยวพ่อมันเปลี่ยนเร็วนุ่มพร้อมนะ
อืม
อืม
นะครับสีสันพี่น้อง
นุ่มดีครับป่ะ
สีสัน
กินรสจะเป็นยังไง
แม่น
เลี้ยงงัวอีก
<laughs> มายี่สิบไร่
งัวยี่สิบตัวง่ายยี่สิบไร
เอาไปสีอีก
ก่อนที่จะ เขามาต้องไปตัดเครื่องอีกตัดหญ้าให้งัว
เมื่อคืนนี่จนมืด
อืม
จนเกือบทุ่มนึง
งัวยี่สิบตัวหน้ายี่สิบไรพี่น้อง
ครับพ่อเล่าอันพ่อเล่าบ่ไหวแล้วนะงัวเป็นลาย
โอ้ขายงัวปีหนึ่งขายตัวเดียวก็พอแล้วเนาะ
บอของพ่อนะ ของเจ้าของมีชุดตัว
อ๋อ ปีละแสนสบายๆเลยขายลูกมัน
แบ่งคนละครึ่ง
ว่าให้ตกใจซื้อดอก
ของพ่อทิพย์
เขาตำรอบนี่มันจะร่วมแล้วจะกิโลเนาะ
ต้องลอง
หม้อหม้อนี่ว่า
หมอหมอนี่แม่น
หาโล
ประมาณ ห้าห้าถึงหกโลเต็มที่คือหกโลครับ
หกโล
แต่ถ้ามาเห็นหม้อน้อยก็คือห้าโล
เขาเอายางใส่ห้องกลตัวนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีอย่างหนึ่งคือ มันมีแรงส่งเนาะ
ครับ
แรงส่งให้มันแห้งขึ้น สำแรงถีบมันไหม
ครับให้ค่ายของเขาซึกเขาอีกแล้วครับ
นี่ไหม ยางยางเส้นนี่
บ่ให้แอร์หกเขาแล้วนะนะพัน
ทำไมเอลเขาขึ้นสูงครับ พื้นที่จำกัดทะลุหลังคา
อ๋อบังคับไปด้วยตัว
บังคับใหม่มันขึ้นสูง
อืม
ถ้าอยากมันลงตามอีกก็บังคับยางล้อขึ้นอีก
อะไรเนี่ย พ่อแล้วมั้ง
แล้วหกเคลื่อนหกเคลื่อนหกเคลื่อนเบา
ปึ๊บ
ไหนมา
งาม
อ๋อ
โอ้เทียสิได้ครับ
เยี่ย
ตอนนี้ก็เที่ยงนะครับ
เป็นซ้ายเป็น
นี่สิ
อ่ะนี่รอบสองครับ รอบสอง
เจ้าเข้า
รอบจากรอบสามครับ
เจ้ากับพ่อกัน
ขายของ
หลังจากรอบหนึ่งครับ อยู่นี่มีจะราคาเลื่อนนอเฮ็ดข้าวเม่านี่
บ้านอยู่บ้านใต้อยู่ครับมันจะมีบ้านเหนือบ้านใต้
รวบรวมทั้งหมดเลย
บ่จ้ะ
โอ้รวมทั้งเบิดนี่มัน
หลายเด้อนับบ่ถ้วนโคกเกิดใหม่เพียบ
ร้อยสองร้อย แต่บ่ต่ำร้อยหกร้อยหลังคาเรือน
ประมาณจักเปอร์เซ็นต์เนาะของไอ้ของครัวเรือนอยู่นี่
อยู่อยู่อยู่นายอใต้
ประมาณสักสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละมันเห็นมันก็ทุกคนเรือน
นายอใต้จะโขกนึง หวัง
ประมาณครึ่งหนึ่งของหมู่บ้านเนาะ แม่นบ่
ครับประมาณนั้นแหละครับ
ลอยครบ
เพราะว่ามันจะมีหกแต่ละปีเพิ่มมากที่ละหกสองหกสาม
อ๋อเพิ่มมาอีกเรื่อยๆอ๋อ
มันจะเพิ่มมาเรื่อยๆ
มันงามเด้ถึงไหมเกี้ยง
อืม
ถ้าเราตำเนาะเกี้ยงเนาะ
อาจจะเป็นใหม่พยุงเนาะอยู่นี่นะคะคนนี้
โคกไม้ยังก่อนเนี่ยเคลื่อนโคกไม้ยังก่อน
ไม่พยุงเขาเอามาใส่ได้เนาะไม่
ไม่ข้อครับ
ไม้ข้อ
ข้อ
ไม่หมักข้อ
ไม้มะข้อมะค่านี่แหละ
เดี๋ยวได้สินี่แหละ
มาข้อมาข้อที่เขากินนะสมๆนะ
อ๋อต้นข้ออ๋อ
อืม
มันตายแกนหล่อนเนาะก็เลยไปโคแล้ว
ทำไมพยุงก็สิดีเนาะ
นี่
ไม่พยุงอะไรดิ
นี่เด้ว่า
เจ้า เจ้ามาที่หน้าที่มาหา
ของแท้ดินี่
อ๋อนี่ไม้พยุง
นี่ไม้พยุงของจริงครับ
อืม
มาอยู่หัวคก
ไม่กล้าจับผมด้วยนี่ไม้พยุงของจริง
ไม้พยุงด้ามครก
เรื่องผัด
นี่ครับ เครื่องตี เครื่องนวดเข่า
เครื่องหมุน
เครื่องนี้เครื่องเครื่องยังก็เครื่อง
นะคอยแยกให้
บ่
มันต้องหมุนเร็วกว่านี้เด้
สมัยก่อนใส่สมัยก่อนใส่ค้อนใส่ใช้ใช้ช้อน
สมัยก่อน
อ๋อนี่ครับพี่น้องตอนแรกนึกว่า
แดงนะ
ไม่สมัยก่อนใช้
เอาไปซะตอนแรกนึกว่าเป็นไอ้มุม
ใช้ใช้ล้อล้อรถจักรยานนะหมุนหมุนเอา
เออมุมแบบนี้ อ๋อเราจะย่านอ๋อที่ไหนเลยครับนี่มันโบนี่ เนี่ย
เขาใส่สีเขาเข้าไปเลย
อ่ะ
แม่น <laughs> ที่เขาไม่ได้
มักถึงเท่าได้อยู่
เครื่องเข่าเครื่องก็ดอกงาออก
ถึงก็เป็นยาออก
อ๋อเลือกเลือกเม็ดแนว
เครื่องกวาดข้าวเม่า แบบใหม่
ครับพี่น้อง
ต่อไปก็เป็นการ ฟัดครับฟัดแบบ ยกใหม่
โอ้เกียร์เดียวเลยเว้ย
หลังจากทำแล้วก็
แอบขนาดนั้นเอาเรา ไม่ใจเลย
อันนี้ลำ อันนี้ผสม นี่ครับ หลังจากตำแล้ว นี่ครับครั้งที่สามครับ เรียบร้อยแล้ว พร้อมจำหน่าย
อ่า ถ่ายเลย
อันนี้แล้วมั้งนี่
แล้วแล้ว
อันนี้เป็นยังมั้งนี่
อันนี้ ที่มันออกจากนี่นะ
อ๋อ
มันเมื่อคืนเราก็ใส่ มันแก่เยอะ
โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ครับสำหรับคนสนใจอยากเอาข้าวเม่า นี่ฮะขั้นตอนเมื่อสักครู่นี่ โทรสั่งจองสอบถามเลยครับเบอร์ยังก็
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าครับ
ห้าเก้าแปด
ห้าเก้าแปด
ห้าสองเก้าหนึ่ง
ห้าสองเก้าหนึ่งนะฮะนี่ครับ นี่ก็นี่บรรจุถุงนี่ถุงละโลครับนี่ ที่จริงออเดอร์มันเต็มมาแหละแต่ว่า ขอกึ่งบังคับนั่นแหละขอพจักโลหนึ่ง เอาไปกินไปซิม
อ่อนอยู่
ฮะ
อ่อนอ่อนมากเลยอ่อน
หอมหอม
อ่อนมาก
นี่ครับโลหนึ่ง โลจะบาทกว่าครับ
เอาน้ำเจ้า ร้อยสามสิบละกัน
ราคาส่งหรอก
ราคาส่งหรอกคำเจ้ามา
ราคาส่งร้อยสามราคาพิเศษ
บอกราคากิโล
ฮะ
ปกติ
ปกติโลละเท่าไหร่ครับ
มื้อนี้มื้อมื้อมื้อนี้มื้อนี้มื้อมื้อมื้อนี้มื้อเขาเมาคืน <laughs> เพราะว่ามื้ออื่นวันศาสตร์
อ๋อมันก็มาถึก อ๋อ
อืม
เขาเจ้าสิได้
ปกติ ปกติร้อยสิบบาทบ่เท่าไหร่
ฮะ ร้อยเช้า
บ่แม่นแบบแพงแม่นราคา
ฮะ
ราคาบ่ได้ส่ง
อันนี้คือให้กันเองร้อยสามสิบ
อ๋อ
จ้ะค่าส่งก็คือร้อยสามสิบคือกัน
ไม่ไม่ บ่พูดว่าขาจรมาไหม
แต่ถ้าขาจรมาร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอ๋อโอเคครับ
ราคาปกติ
โอเค
เนี่ยร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ เดี๋ยวดิ ไปลงไปได้ดิ <laughs> เป็น
<laughs>
ร้อยห้าสิบบาทกิโลละร้อยห้าสิบ
นี่แล้ว
อ่ะโอเคครับใครอยากกินข้าวเม่ารสชาติแบบดั้งเดิม ก็สนใจก็
ช่วงช่วงเขาน้ำสวนน่ะเจ้ามา
อืม
โลนึงก็หลายเลยนะ
อ่ะโอเค
ครับ
ไปขอบคุณครับ
ป่นครับ <laughs> ป่นครับป่นเนาะ
พอดีผมมีออเดอร์เตรียมแล้วครับพี่น้องเพิ่นว่าบ่มีให้แล้วก็ กึ่งบังคับพี่น้องกึ่งขอนั่นแหละ
ราคาใจดีไหมคะ
แม่ค้าใจดีครับพี่น้อง
ไปตามฤดูกาลได้นะพะเรามีประมาณ
แม่ค้าแม่ค้าซื้อยังก็เริ่มถามซื้อ จำบ่ได้แล้ว
ชื่อออนุมาค่ะ
ฮะ
ออนุมา
ออนุมานะครับ
ไปตามฤดูกาลได้ค่ะยามนี่เห็ดข้าวเมา
อืม
ยามนั้นขายน้ำปั่นขายก๋วยเตี๋ยว
อ๋อหาก๋วยเตี๋ยวอีก
ไปเรื่อยๆ
อยู่ซื้อว่าบ่ได้ครับพี่น้องต้องหาอะไรทำเรื่อยๆอ่ะโอเคครับผมก็จะเดินทางต่อไปอีกหลายบ้านครับ
จ้า
บ่หลายบ้านละไปหลายหม่องหลายบอน
เอาไป ไปกินนะเจ้า แถม
อ่ะ ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ